สวัสดีครับวันนี้ Civic Eg อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนซีลเพลาขับหน้านะครับซีลเกียร์เพลาขับหน้านะครับ ก็มันจะมีคราบน้ำมันซึมๆนะครับ ผมก็เลย ตรวจสอบแล้วมัน พบว่าตั้งแต่เราเปลี่ยนเกียร์เนี่ยผมก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวซีล ซีลเกียร์นะครับซีลซีลเพลาขับนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยน ก็เลยตอนนี้ก็คือมันเริ่มหยดนะครับ เพราะว่าเอาซื้อเกียร์มาจากเซียงกงฮะซื้อซื้อมายังไงก็เอามาใส่เลยนะครับ ก็เห็นว่าเข้าแล้วมันไม่ดังก็เอามาใส่เลย แต่ว่าจริงๆแล้วจริงๆควรเปลี่ยนพวกซีลอะไรต่างๆนะครับ ควรเปลี่ยนแต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมัน รีบทำเอ่อรีบเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับ ยกเกียร์ ก็ข้อควรระวังนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัว เอส ยี่สิบ s สี่สิบ เนี่ยเอ่อเบ้าเกียร์เนี่ยมันเท่ากันไหมนะครับเอ่อตัวซีลมันมีขนาดของมันนะครับ ก็ยังไงก็เอาวัดไปก่อนนะครับ ตัวซีลเอ่อวงนอกนะครับ วงนอกมันจะมีขนาดของมันอยู่นะครับ แต่ของผมเนี่ย เอส สี่สิบ นะครับ ก็ซีลวงนอกเนี่ยประมาณ หกสิบสาม เซนนะครับ ก็เอาเวอร์เนียวัดแล้วนะครับ แล้วก็ไปบอกเอ่อที่ร้านนะครับ ก่อนจะไปซื้อนะครับ ก็วัดของตัวเองไปก่อนนะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละแต่ละเกียร์อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจ แต่ว่าถ้าจะไปซื้อก็วัดไปสักสักหน่อยก็ดีนะครับ หรือว่าหรือไม่ก็ถอดไปเทียบเลยก็ได้นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็ต้องถอดตัวน็อต ตัวลูกหมาก ปีกนกล่างก่อนนะครับ ก็จะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ก็พอถอดเสร็จแล้วนะครับ เราอาจจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ เป็นตัวสามขานะครับ เพื่อ ลังนะครับ เพื่อ บีบให้เขาเรียกอะไร ดึงดูดลูกหมากนะครับ ให้มันออกจากตัวปีกนกล่างนะครับ ก็อย่างแรกเราก็ต้องใส่น็อตกลับด้านไปก่อนนะครับ เพื่อให้เครื่องมือมีพื้นที่ในการกดนะครับ แล้วก็ใช้น็อตเบอร์สิบเก้านะครับ ขันเข้าไปนะครับ เพื่อง้างตัวเครื่องมือพิเศษเนี่ยครับเพื่อง้างให้ตัวลูกหมากเนี่ยออกนะครับ แล้วก็ที่เราใส่น็อตไปเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เกลียวมันล้มด้วยนะครับ ไม่ให้เกลียวเสียหายเวลาเรา ใช้ตัวดูดลูกหมากออกงี้นะครับ ก็ขันไปเรื่อยๆนะครับ ขันให้มันตึงนะครับ แล้วก็เอาค้อนเคาะๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องเคาะแรงมากนะครับ เพื่อสร้างแรงสะเทือนนะครับ เพื่อให้เหล็กที่มัน ติดแน่นเนี่ยกระเทาะออกมานะครับ ผมเห็นในคลิปบางคนเขาก็ใช้ค้อนปอนนะครับ ค้อนใหญ่เคาะไปเลยนะครับ ผมเคยเคาะแล้วนะครับ มัน มันไปโดนจานเบรกครับ ก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับ ก็เคยเคยเคาะไปแล้ว มันไปโดนตัวเขาเรียก cover จานเบรกเบี้ยวไปเลยนะครับ ก็ใช้เครื่องมืออย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็เคาะก็ระวังระวังหน่อยนะครับ ก็ออกเหมือนกันนะครับ ต่อไปเราก็จะมาถอดตัวน็อตยึดดุมนะครับ หรือว่าน็อตยึดตัวเพลาขับหน้านะครับ ก็อันนี้ก็ต้องใช้ปืนลมนะครับ หรือว่าใครมีปืนไฟฟ้านะครับ บล็อกไฟฟ้าเราก็ใช้บล็อกไฟฟ้าได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเลยเนี่ยใช้ประแจก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อต่อด้ามให้มันยาวแล้วก็กดนะครับ มันจะได้มีแรงกดที่เยอะขึ้นนะครับ หาอะไรมาขัดตัวจานเบรกไว้ไม่ให้มันหมุน แล้วก็เอาประแจนะครับ ต่อท่อแล้วก็งัดก็ได้นะครับ ก็ออกได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการยกตัวคอม้าขึ้นนะครับ พร้อมกับดันตัวเพลาออกแบบนี้นะครับ ก็ตรวจสอบ ส่วนต่างๆด้วยนะครับ ว่ามีตรงไหนตึงหรือว่าขัดหรือว่าอะไรไหมครับ เพราะว่าเราต้องดึงตัวเพลาตรงตัวเพลาขับเนี่ยงัดตัวเพลาขัดออกจากตัวลูกเกียร์นะครับ นี่ก็เป็นซีลเพลาขับหน้านะครับของ Honda นะครับ อันนี้ขนาด หกสิบสาม เซนนะครับ ก็เป็นเกียร์ s สี่สิบ นะครับ เส้นรอบวงนอกนะครับ หกสิบสาม เซนนะครับ ก็ใครจะซื้อจะเปลี่ยนก็วัดขนาดไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าบางรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ก็การถอดซีลนะครับ น้ำมันเกียร์มันจะไหลออกมานะครับผมใช้วิธีการยกรถทางซ้ายนะครับ ให้สูง ให้สูงกว่าทางขวานะครับ ก็คือตะแคงรถนะครับ เพื่อให้น้ำมันที่หยดออกมาเนี่ยหยดออกมาน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ ไม่ได้สแปร์น้ำมันเกียร์ไว้นะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็ระหว่างถอดนะครับ ก็เจอสายรัดตัวเพลาขับหน้านะครับ ฝั่งที่ติดกับคอม้านะครับ มันหลวมนะครับ เพราะว่า ตัวจาระบีเพลาเนี่ยมันเล็ดออกมานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็มีอะไรให้ทำเรื่อยนะครับ รถ Civic นะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับ ตัว สายรัดนี่ก็ประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ เป็น เขาเรียกว่าตัวเส้นสองชั้นนะครับ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เลยตัดเลยนะครับ ก็โอเค นอกเรื่องนะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนซีลเกียร์กันต่อนะครับ ก็ตอนถอดนะครับ กล้องก็ก้มต่ำไปนิดนึงนะครับ ไม่เห็นตอนใส่แล้วก็ตอนถอดนะครับ ก็ใช้ชะแลงนะครับ หรือปาก สกุไลปากแบนงัดออกมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ตอนถ่ายทำนี้กล้องมันอยู่ต่ำเราก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ตอนนั้นก็โฟกัสไปที่ตัวหน้างานนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเอา รูปแบบมาให้ดูนะครับ ก็ก่อนจะใส่ก็ทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันชโลมตรง ขอบขอบสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ง่ายในการใส่นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตอกรอบๆให้ให้แน่นนะครับ ให้มันขนานไปกับตัวเบ้าเบ้าของซีลนะครับ ก็อันนี้เป็นการจำลองนะครับ เพราะว่าตอนถ่ายเนี่ยคือกล้องมันหลุดโฟกัสพอดีนะครับ หลุดเฟรมไปนะครับ ก็ตอนถอดนะครับก็หาอะไรที่เป็นไขควงปากแบนหรือว่าเป็นตัวชะแลงอันเล็กนะครับ งัด ตัวซีลออกมาเลยนะครับ เพราะว่ายังไงถ้าถอดเนี่ยซีลจะเสียแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันจะเบี้ยวนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าถอดออกมาไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราซื้อมาใหม่แล้วนะครับ ก็หาอะไรมางัดนะครับ พองัดออกเสร็จปุ๊บเราก็ใส่กิซีลเข้าไปแล้วก็เคาะให้รอบนะครับ เพื่อให้มัน ขนานกับตัวเบ้าเบ้าซีลนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ ที่จะเอาไว้ดึงตัวเข็มขัด รัดยางหุ้มเพลานะครับอันนี้แต่ผมใส่ผิดด้านนะครับ จริงๆแล้วจะต้องหมุนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมใส่ตัวหมุนกับตัวตัดเนี่ยมันอยู่ด้านเดียวกันนะครับ มันก็เลยทำให้หมุนยากนะครับ ก็ใช้ตัวเครื่องมือพิเศษไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้หมุนแล้วก็ให้มันแน่นไปเลยนะ มั่นใจแน่ๆนะครับ ก็ ซื้อหากันได้นะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการ ใส่กลับไปนะครับ ตัว ตัวน็อต ลูกหมากนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ใครมีประแจปอนก็ขันก็ได้นะครับ ถ้าเกิด ห้าสิบห้า นิวตันเมตรแล้ว ยังไม่เจอรูนะครับ หรือว่ายังไม่สามารถใส่ตัวลวดสลักได้นะครับ ก็เพิ่มไปอีกสักหน่อยก็ได้นะครับ ก็คืออยู่ที่ ห้าสิบห้า เป็นต้นไปจนถึง หกสิบห้า นะครับ ก็ใครที่ มีประแจปอนก็ใช้ได้นะครับ มั่นใจแน่นอนครับ เพราะว่า ตามค่ามาตรฐานโรงงานนะครับ เพราะว่าผม search ตัว Service Manual แล้วก็ประมาณค่านี้นะครับ เอ่อยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าจะมีสาระอะไรดีๆเกี่ยวกับ Civic หรือเครื่อง ดี สิบเจ็ด นะครับ ผมก็จะเอามาแนะนำหรือทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็แบ่งปันความรู้ประสบการณ์นะครับที่ได้เจอกันนะครับ ก็ฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำผลงานต่อไปนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ